ครับสวัสดีครับ ผมชื่อนายประทีปพิพุทธนะครับเป็นประธาน วิสาหกิจชุมชนดินปุ๋ยชุมชนตันหยงมัดนะครับ ที่ตั้งก็ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 66/5 หมู่ที่ 3 ตำบลตันหยงมัดอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาส นะครับเส้นทางสายนราธิวาสตันหยงมัดนะครับใกล้ๆกับสถานีรถไฟตันหยงมัด นะครับ จดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนเมื่อวันที่ 5 กันยายน 2560 นะครับมีสมาชิก จำนวนทั้งสิ้น 34 รายนะครับในการจดทะเบียนวิสาหกิจครับ วิสาหกิจชุมชนดินปุ๋ยชุมชนตันหยงมัดนะครับเดิมทีก็ รวมกลุ่มในการรวมกลุ่มกันสมาชิก 6 รายนะครับเมื่อปีพ.ศ. 2557 นะครับ รวมกัน 6 รายเพื่อ แก้ปัญหาที่รวมกันได้เพราะว่าราคาปุ๋ยในท้องตลาดจะสูงแล้วก็คุณภาพมันจะมีสิ่งอะไรเจือปนนะครับจากการไปโรงงาน ก็เลยเป็นการเพื่อลดต้นทุนให้สมาชิกหรือว่า คนในเกษตรกรทั้งหมดนะครับเพื่อลดต้นทุนแล้วก็เพื่อได้ปุ๋ยมีคุณภาพนะครับ แล้วก็พอดีกับที่ว่าราคา ผลไม้ก็ตกต่ำลงมากครับช่วงนั้นทั้งลองกองมังคุดแล้วก็ยางพาราก็ตกต่ำเลยเป็นการรวมกลุ่มกันขึ้นมาครับแล้วก็ออกมา ได้รับงบประมาณจากเกษตรอำเภอระแงะนะครับเมื่อปี 2558 นะครับ ก็เลยจัดตั้งเป็น กลุ่มขึ้นมาเป็นสมาชิก 27 รายนะครับแล้วก็มีการระดมทุนขึ้นมา ก็ได้ยอดเงินรวมก็ 2,700 บาทนะครับตั้งเป็น วิสาหกิจตั้งเป็นศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตันหยงมัดนะครับตั้งขึ้นมา ครับวัตถุประสงค์หลักๆของ วิสาหกิจดินปุ๋ยของเราก็คือเพื่อให้ สมาชิกแล้วก็เกษตรกรทั่วไปนะมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องดินและปุ๋ยครับสามารถใช้ปุ๋ยได้ถูกต้องตามหลักวิชาการถูกที่ถูกเวลาถูก สูตรนะครับ เพราะที่ผ่านมาราษฎรกลุ่มเกษตรกรของเรานี้ ไม่ค่อยมีความเข้าใจเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ก็ วัตถุประสงค์ตั้งขึ้น เพื่ออีกอย่างก็ลดต้นทุน ในการใช้ปุ๋ยหรือว่า เพื่อได้ผลผลิตที่เพิ่มขึ้นนะครับเป็นลดการลดรายจ่ายของกลุ่มเกษตรกรของกลุ่มนะครับสมาชิกของกลุ่ม ครับ ในกลุ่มวิสาหกิจของเราได้มีข้อตกลงกัน ในกลุ่มนะครับเป็นมติของที่ประชุมว่า สมาชิก คนที่เป็นสมาชิกของกลุ่มนี้ต้อง ลงหุ้นนะครับ หุ้นละ100 บาทไม่เกิน100 หุ้นต่อรายนะครับ แล้วก็ สมาชิกของเราต้องมาประชุมร่วมกันและมา เสนอความคิดเห็นว่ามีปัญหาแล้วก็มาคุยกันในที่ประชุมนะครับ ถ้าอย่างก็ที่สำคัญก็คือ ในที่ลงหุ้นกันมานะครับจะมีการปันผล เฉลี่ยคืนทั้งเป็น ต่อกระสอบ คืนไปแล้วก็เป็น ต่อหุ้นด้วยนะครับที่ผ่านมาก็ไปได้ดีก็ไปได้ดีครับ
กิจกรรมของกลุ่ม การตรวจวิเคราะห์ดิน จาก สวนลองกองสวนมังคุด อย่างสวนยางพารา ของแปลงเกษตรของแปลงสมาชิก ในกลุ่ม เพื่อทำการตรวจวิเคราะห์ดิน หาธาตุอาหาร เพื่อทำปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน และ ยัง ทำการ ตรวจวิเคราะห์ดินของประชาชนทั่วไปด้วย นอกจากนี้ยังรับบริการตรวจวิเคราะห์ดินแก่เกษตรกรทั่วไป บริการ ตรวจวิเคราะห์ดินในงาน Field Day ของสปก.อำเภอระแงะ บริการตรวจวิเคราะห์ดินในงานอำเภอเคลื่อนที่ ซึ่งมีการจัดทุกเดือนหมุนเวียนทุก
กิจกรรมของกลุ่มที่ทำกิจกรรมการจัดซื้อ และจำหน่ายแม่ปุ๋ย มีแผนการสั่งซื้อแม่ปุ๋ย ในการใช้ผสมจำหน่ายแก่สมาชิก ซึ่งมีสูตร 30 5 18 สำหรับยางเล็กและสูตร ปุ๋ย 15 15 สำหรับ ไม้ผลทั่วไป สูตร 20 8 20 สำหรับยางใหญ่ โดยวางแผนตลอดทั้งปีมีการจัดซื้อในช่วง เดือนกุมภาพันธ์ มิถุนายน ตุลาคม ตามแผนนี้ทุกๆปีหรือตามสมาชิก ต้องการ
กิจกรรมการถ่ายทอดความรู้ให้กับ สมาชิกกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่เกษตรกรทั่วไปในงาน Field Day สปก.หลัก สปก.เครือข่าย รวมถึงคนในชุมชน ครู นักเรียน ในเรื่องการเก็บตัวอย่างดิน การวิเคราะห์ดิน การผสมปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน การทำปุ๋ยหมัก และการทำน้ำหมักชีวภาพ เพื่อให้เกษตรกรที่เข้าร่วมอบรมได้นำความรู้ไปใช้กับแปลงของตนเองค่ะ
ครับวิสาหกิจ ชุมชนของเรานี้ดินปุ๋ยชุมชนของเรานี้มีการ เชื่อมโยงเครือข่ายกับกลุ่มแปลงใหญ่ลองกองครับแปลงใหญ่มังคุด แล้วก็สปก.แล้วก็กลุ่มปลูกพืชผัก ที่อยู่ข้างเคียง ในพื้นที่ของเราครับ ในแต่ละปีก็มีจำนวน เป็นพันๆรายนะที่ถ่ายทอดเรื่อง ปุ๋ยเรื่องดินอะไรให้แก่สมาชิกเพื่อ ให้สมาชิกเราได้เข้าใจในด้านเรื่องปุ๋ยและดินนี้ครับ หน่วยงาน ราชการต่างๆที่มาให้ความรู้ให้กิจการผลิตที่มาอบรมในให้แก่สมาชิกก็มี หลักๆก็คือเป็นเกษตรอำเภอระแงะครับเกษตรจังหวัดนราธิวาส สำนักงาน ธนาคารธกส.พัฒนาชุมชนนะครับแล้วก็การยางแห่งประเทศไทยทั้งของอำเภอระแงะและของจังหวัดนราธิวาส แล้วก็มีหน่วยงานอื่นๆอีกเช่นกศน.ครับปัจจุบันกลุ่มของเราก็มีการต่อยอด จากหน่วยงานธกส.ไปศึกษาดูงานนะครับโดยการ ทำปุ๋ย จาก จุลินทรีย์ท้องถิ่นนะครับจากจุลินทรีย์ท้องถิ่นแล้วผ่านกระบวนการหมักโดยใช้คนหมักคนผสมแล้วก็สัตว์หมัก สัตว์ทำเองนะครับเป็นปุ๋ยหมักที่มีคุณภาพสูง นะครับโดยใช้จุลินทรีย์ท้องถิ่นที่ทำหมักมาจากตัวนี้ครับนี่คือจากพืชสีเขียวครับหน่อกล้วยจุลินทรีย์ของบ้านเรานะครับ ก็หมักจากปลาทะเล นะครับหมักจากตะไคร้นะครับ มี7อย่างนะครับจุลินทรีย์7อย่างจุลินทรีย์ในของบ้านเราเองนะครับ ก็มีเปลือกไข่นะครับ ผลไม้รวม แล้วก็สารสะเดาหมัก ซึ่งการหมักกระบวนการของเรานี้จะไม่ใช้กากน้ำตาล จะใช้น้ำตาลทรายแดงเท่านั้นเพราะจุลินทรีย์พวกนี้จะชอบน้ำตาลทรายแดงเป็นหลัก แล้วก็เอาไปให้สัตว์กินแล้วก็ผสมอาหารสัตว์แล้วก็ฉีดพ่นคอกสัตว์ ครับเราทำให้เราได้ ผลได้จากสัตว์คือได้ปุ๋ยที่มีคุณภาพ สูงขึ้นนะครับแล้วก็จะลดการใช้เคมีเพื่อรักษาสภาพแวดล้อมของ บ้านเรานะครับตอนนี้ก็เริ่มการมีอยู่5รายสมาชิกกลุ่มทำ5รายเพื่อจากการศึกษาดูงานแล้วก็ ถ้า เราทำการทำแล้วก็ทดลองเสร็จเมื่อไหร่เราจะถ่ายทอดให้สมาชิกทั้งหมดแล้วก็บุคคลเกษตรกรทั่วไปทั้งจังหวัดนราธิวาสที่มีความสนใจ ในการลดต้นทุนแล้วก็ทำปุ๋ย หมักครับ ครับนวัตกรรมอีกอย่างหนึ่งก็คือเราใช้พลังงานแดดนะครับพลังงานสะอาดเป็นโซลาร์เซลล์ในการ ให้น้ำต้นไม้ครับโดยที่เราไม่ต้อง จ่ายค่าไฟของการไฟฟ้าเลยนะครับ นี่ระบบครับจะผ่านแบตเตอรี่นะครับเป็นปั๊ม submerse ที่เจาะน้ำเจาะบาดาลน้ำตื้นแล้วนะครับ ก็ใช้รดต้นไม้ได้ทั้งวันนะครับโดยที่ไม่ต้องเสียค่าไฟสักบาท นะครับลงทุนครั้งเดียวครับ นะครับน้ำจะออกได้ทั้งวัน ก็จะรดน้ำต้นไม้ในเกษตรหลายที่นะครับทำมา นี่นวัตกรรมอีกแบบหนึ่งครับเป็น แท้งน้ำโดยที่ใช้วัสดุที่เราเหลือใช้อยู่ ของเราเองนะครับแล้วก็โดยที่ ตอนนี้แรงดันน้ำจะสูงมากนะครับเราสูบจากโซลาร์เซลล์แล้วมาเก็บใน แท้งตัวนี้นะครับดูแรงดันน้ำนะครับจะจ่ายไปกับระบบน้ำให้ เพื่อการเกษตรนะครับ แรงน้ำสูงมากดันสูงมากครับ นะครับสามารถส่งได้ไกลเป็น100-200 เมตรนะครับระบบนี้โดยใช้โซลาร์เซลล์ครับ ครับ กิจกรรมสาธารณะ โดยการสาธารณะของกลุ่มก็ที่กลุ่มนี้มีการ เปิดให้คนมาศึกษาดูงานแล้วก็ ให้ความรู้แก่ เกษตรกรทั่วไปนะครับภายในจังหวัดนราธิวาสมีหลายๆอำเภอก็มาใช้บริการที่อำเภอแว้งกับไอร้องโกโลก นะครับหลายๆกลุ่ม ครับแล้วก็มีการส่งเสริมให้สมาชิกของเราหรือว่าเกษตรกรทั่วไปครับปลูกป่าแบบผสมผสานเพื่อรักษาสภาพแวดล้อมนะครับ แล้วก็อีกตัวล่าสุดคือ หน่วยงานธกสนะครับเขาจะมา ให้ความรู้เรื่อง ธนาคารต้นไม้นะครับ เพื่อรักษาสภาพแวดล้อมแล้วก็จะมี แล้วก็ที่กลุ่มก็มีการ กิจกรรมครับทำแบบเศรษฐกิจพอเพียง ได้รายผสมแล้วก็ หลายๆกิจกรรมนะครับหลายๆการภายในศูนย์วันนี้ครับถ้า ก็ อีกอย่างหนึ่งที่เราเน้นตอนนี้คือจะลดการใช้ปุ๋ยเคมีลงโดยการทำน้ำหมัก แล้วก็ทำปุ๋ยหมักนะครับซึ่ง กำลังอยู่ระหว่างการ ทดลองใช้งานจริงอยู่ตอนนี้ครับเพราะว่า มีผล ส่งตรวจแล้วปุ๋ยหมักของเรานี่ที่หมักจากสัตว์นะครับมีคุณภาพเทียบเท่ากับปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงแล้วก็ราคาต้นทุนจะต่ำ นะครับปัจจุบันครับ
Ya.
ดีผลข้อดีของปุ๋ยทางกลุ่มผสมกันเองนี่ก็คือหนึ่งมันจะถูกกว่าท้องตลาด แล้วก็มันจะได้แม่ปุ๋ยสูตรเต็มเลย ไม่มีส่วนอื่นผสมมาเลย แล้วก็ใช้นี่แต่มันการเห็นผลนี่ ดีเพราะว่ามันได้สูตรเต็มอะ ตลาดนึงบางทีมันจะผสมส่วนอื่น มาด้วยโดยที่ว่าเราไม่รู้ไง แต่นี่นี่ แม่ปุ๋ยโดยตรงเลย ข้อดีของกลุ่มนะ
ฮะ
อะไรบ้านเราเว้นะไปใส่ยาง
ใช้ยางใช่อ่ะ
แต่ว่าปีนี้ยังไม่แน่ใจปีที่แล้วเราไปใช้แล้วมันได้ผลดี น้ำยางจะได้เพิ่มขึ้น แล้วก็
เปอร์เซ็นต์
ราคามันก็โตแบบเป็นหน่อยบอก พอมันโตกันประมาณราคาเปอร์เซ็นต์มันจะดีขึ้นมาก
เส้นนี่คือความเข้มข้น
ความเข้มข้น
แล้วก็เฮิ่นส่วนต่างนั้นจะได้กลับคืนมาสู่สมาชิกอีกทีนึงโดยที่ว่าไม่ต้องเสียไปให้กับ
ใช่
พ่อค้า
ตรงกลางก็เลย
ปันผลขึ้นให้กับสมาชิก สิ้นปีนั้นเราก็มีรายได้จากส่วนนั้นเพิ่มขึ้นมาอีก
การนี้ใช้เยอะประมาณ30 ปีนะที่ใช้ปุ๋ยนี่
แล้วใช้เหมือนกับยางพาราแล้วใช้กับผลไม้
ผลไม้
ผลไม้ใช้ให้ฤดูก้อนในออกดอก
แล้วแต่สูตร
ไม่จะไปใช้
ใช้กับมังคุดใช้กับลงกงอะไรแบบนี้แต่สูตรนะ
นี่
คนดีมันก็นั่นแหละช่วยได้ช่วยเราได้เยอะ
แล้วโลกมันจะโตว่า แต่ของได้สูที่มันเลยปุ๋ยในต้องตลาดได้มาใช้ลองทดลองกันนะสิ มันจะพอเหมือนกันกับไอ้พวกยาร่า ไวกิ้ง อันนี้ กาว่าปุ๋ยอื่นช่วยไม่ได้เลย